ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ 15 มิถุนายนนะครับ 2568 นะครับวันนี้ทีมงานร้านมังกรฟ้าลานสักก็ได้มีโอกาสมาติดตั้งปั๊ม submerse ให้กับคุณดอนนะครับ อยู่ที่ตำบล เขากวางทองนะครับอำเภอหนองฉางนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ลูกค้าใช้เป็นสเปคปั๊มตัวนี้ก็คือ 4BT นะครับ 18 คิวครับส่งสูง 95 เมตรนะครับ ขีด 280ทับ 2,200 วัตต์นะครับ หรือเป็นมอเตอร์ 3 แรงครับ ตัวนี้เป็น AC/DC นะครับ ไฟผสมได้นะครับ บ่อลูกค้าลึกทั้งหมดก็ 50 เมตรนะครับ น้ำค่อนข้างจะดีเลยครับหย่อนไปทั้งหมด 9 ท่อนนะครับ 9 ท่อนก็ 36 เมตรนะครับ เราเจอน้ำจากผิวดิน ก็ 8 เมตรนะครับ ซึ่งลูกค้านำน้ำไปทำ นานะครับ นาลูกค้าก็ 52 ไร่นะครับ ก็ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ อันนี้เราลองช่วง บ่ายโมง 50ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เมฆบังนะครับ แต่น้ำก็ยังออกแรงพุ่งนะครับ เต็มท่อนะครับ มาพร้อมกับทำโครงสร้างนะครับ โครงสร้าง อันนี้เป็นโครงสร้างของทางร้านนะครับ ก็ เทปูนนะครับ เสาลึกทั้งหมดก็ 50 เซนนะครับ ทั้ง 4 เสานะครับ แล้วก็เชื่อมเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าใช้เป็น 10 แผงนะครับ เป็น 350 วัตต์นะครับ ตัวนี้โมโนนะครับ 350 วัตต์นะครับใช้ทั้งหมด 10 แผง เดี๋ยวไปดู ตู้ประกอบของทางร้านนะครับ ชุดนี้ก็เป็นตู้ประกอบของทางร้านนะครับ ก็ด้านในก็จะแยกฝั่งให้ชัดเจนนะครับ มีฝั่ง DC นะครับ ฝั่ง AC นะครับ ฝั่ง DC ก็จะมี surge กันฟ้านะครับ DC แล้วก็เบรกเกอร์ DC ชุดฟิวส์นะครับ แล้วก็ terminal นะครับ terminal ลูกลอยนะครับ แล้วก็ฝั่ง AC ก็มีชุดฟิวส์นะครับ เบรกเกอร์ AC แล้วก็ surge กันฟ้าฝั่ง AC นะครับ แล้วก็ประกอบด้วยฝั่ง AC ก็จะมีกันไฟตกให้ด้วยนะครับ ไฟเกินไฟตกตัดนะครับ มีเกจโวลต์ดูโวลต์อุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็ ปั๊มก็จะเป็นปลั๊ก power นะครับ 16 แอมป์นะครับ จะเป็นตัวใหญ่นะครับ ส่วนไฟบ้านนะครับ ไฟขาเข้าก็เป็น 16 แอมป์นะครับ เพื่อกันลูกค้าเสียบสลับกันนะครับ จะไม่สามารถเสียบสลับกันนะครับ คนละขนาดนะครับ ชุดลูกลอยก็เรามีเคเบิลแกนไว้ออกสายลูกลอยนะครับเผื่อในอนาคตลูกค้าต่อเข้าแท้งนะครับ มาดู ตู้ประกอบนะครับ ก็มีพัดลมระบายอากาศนะครับรถเจาะแผ่นซิงค์เพื่อระบายอากาศแล้วใส่ตะข่ายนะครับข้างหลังจะมีพัดลมนะครับ ระบายความร้อนนะครับ เพื่อกันแมลงนะครับ ใส่แผ่นซิงค์ ปลายสายไฟทั้งหมดเราเก็บหลังแผ่นซิงค์นี้ทั้งหมดเลยนะครับ สังเกตว่าสายไฟนะครับก็จะใส่กันบาดให้หมดเลยนะครับกันบาดทุกเส้นนะครับ แล้วปลายสายจะประจีตะกั่วแล้วก็ขันน็อตนะครับ เพื่อให้ปลายสายแตกนะครับ ตัวนี้ไฟผสมได้นะครับ AC/DC สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อนะครับ 056 นะครับ 537 นะครับ 079 นะครับ หรือร้านมังกรฟ้าโซลาร์เซลล์ร้านสักได้เลยนะครับ อันนี้แดดไม่มีนะครับ แดดครึ้มยังน้ำแรงเลยนะครับ ดูเมฆนะครับ แดดครึ้มนะครับ ให้ดูนะครับ นี่แดดครึ้มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมาก